คลิปวิดีโอที่จะได้รับฟังต่อจากนี้ไป เป็นคลิปวิดีโอของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/7 กลุ่มที่ 2 โปรดรับชมและรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ รายวิชาออกแบบและเทคโนโลยี เรื่องการใช้สมุนไพรกำจัดศัตรูพืชครับ
บทคัดย่อโครงงานระดับชั้นมัธยมศึกษา โครงงานใช้สมุนไพรกำจัดศัตรูพืช สาขาวิชาออกแบบและเทคโนโลยี สายการเรียนวิทย์คณิตโรงเรียนเมืองพลพิทยาคม จัดทำโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้พืชปราศจาก แมลงที่มากัดกินที่มาความสำคัญของโครงงาน การที่ต้องการพืชที่สะอาดและสวยงาม และยังใช้สารเคมีต่างๆทำให้พืชไม่สวยงามอยู่ พวกเราจึงได้สนใจการใช้สมุนไพรแทนสารเคมีเพื่อ ทำให้พืชสวยงาม ที่ทำมาจากสมุนไพรเช่น กระเทียมสะระแหน่โหระพา เป็นต้น พวกเราเลยคิดที่จะใช้สมุนไพรแทนสารเคมี เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อทำให้พืชสะอาดและสวยงาม 2. เพื่อทำให้พืช ปลอดภัยจากแมลงที่มากัดกิน 3. เพื่อให้พืชไม่มีสารเคมีใดๆ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม 1. กระเทียม 2. ครกและสาก 3. หม้อ 4. ผ้าขาวบางหรือที่กรอง 5. ขวดน้ำ น้ำเปล่า 6. ที่ตวงน้ำ 7. ขวดสำหรับฉีด ปัญหาที่พบในโครงงาน 1. สถานที่ไม่อำนวยความสะดวก 2. การสื่อสารของสมาชิกในกลุ่ม
วิธีการใช้สมุนไพรกำจัดศัตรูพืช วิธีที่ 1ตำกระเทียมให้ละเอียด 2. ต้มกระเทียมกับน้ำสะอาดด้วยไฟปานกลาง 3. นำผ้าขาวบางหรือที่กรองมากรอง ให้เหลือแต่น้ำกระเทียมที่เราต้ม 4. นำน้ำกระเทียมที่เรากรองแล้วนำมาเทใส่ขวดฉีด 5. นำน้ำกระเทียมไปฉีดจุดที่มีศัตรูพืช เสร็จแล้วครับ
ผลที่คาดว่าจะได้รับ ช่วยกำจัดศัตรูพืช การประหยัดเงิน ได้พืชที่สะอาด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้พืชที่สวยงาม พืชไม่มีสารเคมี พืชไม่มี รอยกัด พืช ปลอดภัยจากศัตรู อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน อาจารย์จักรินงานไว ชื่อผู้จัดทำดังนี้ครับ ผมนายสิริโชติ นาทามเลขที่ 14 ครับ
ผมนายราชันย์ ขันโยธาเลขที่ 13 ครับ
ผมนายธนากร อามาตย์เลขที่ 15ครับ
ผมนายกฤติเดช สงครามสีเลขที่ 12 ครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ